This is Rajadamnern.
มาได้สวยเลยครับแฟนๆในสนามกรี๊ดเลยครับแต่เพชรรุ่งเรืองบอกไม่เป็นไรในการชกรายการ RWS ครับแม่ลูกนี้ครับไม่เจ็บแต่
ในรูปแบบของ Muay Thai 3 ยกครับ โอ้โห ล้มไป 2 ทีแล้วครับ
ไม่ง่าย
ครับเพชรรุ่งเรืองครับดูเหมือนขาจะเป็นอะไรหรือเปล่ามีปัญหาไหม
ไม่ต้องเต้นครับ เดินเข้าไปครับถีบสับศอกโอ้ย
อุ้ย เอาแล้ว
โอ้ย
ดูครับเดินรัดกุมครับมีติดบังแล้วเข่าลอ้ยไปครับโอ้โห10-9
โอ
ชัดเจนครับเพชรรุ่งเรืองได้เปรียบครับเดินเลยครับ
โหดูครับเดินสับหน้าขาเจาะยางครับเล่นของโอ้ยหมัดกับศอกบวกกันเอาแล้วครับเป็นลุงเรืองมีศอกขวาจอไป
กันครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับเข้าไป
ครับแม่โอ้แล้วดูความพร้อม
ใช่ไหมครับองตวนครับ
ถูกต้องครับแม่แล้วคะแนนมันบีบบังคับรู้อยู่แล้วครับตอนนี้คือพยายามอย่างดีที่สุดที่จะชนะน็อกครับโอ้โหแล้วดูครับ
We have a winner by ways of unanimous decision, Red Corner เพชรรุ่งเรือง สจ.โต้งปราจีน